สวัสดีค่ะอยู่กับช่องน้องมิ่งน้ำซิงนะคะ ขี้เศร้าอีกแล้วปิด โควิดไม่ออกไปไหน ขี้เศร้าอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็ มาซ่อมแซมบ้านนะคะที่ถูก พายุเนาะ นี่นะคะ ก็กำลังซ่อมแซมนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นไปข้างบน
ฮะ เรียกเข้าค้างคนยาวันลาเรียนนะ
ก็จะเป็น ภาษาชาวบ้าน ส่วนมากที่นี่เขาจะพูดเขมรกันเนาะทุกคน อ๋อเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้หายไปไหนเนี่ย ตรงนั้นซ่อมเสร็จแล้วนะคะ
โย ไปภาษาไทยเลย
โน
เนี่ยนะ เอาเอา เนี่ยเวียสเต็ปยี่เต็
นี่นะคะ
เป็นแปดสิบโยเนี่ย
นี่แล้วไม่จะบอกว่าที่มันรั่วลงไปข้างล่างห้องนะคะ
โยหกเมตรโยหกเมตรโมซีเพน
คือตรงนี้นะคะ ก็คือข้างล่างจะเป็นห้องเลยนะ
นี่ก็นี่
ห้องที่มิ่งนอนในตรงที่มิ่งนอนเนี่ย
แล้วก็อาสมมตินี้
นี่นะคะ
เมตรเจ็ดเมตร เจ็ดเมตร เจ็ดเมตรแปดสิบ เจ็ดเมตรแปดสิบโยนี่
นี่นะคะ ในห้องนี้นะคะ ก็ขนอะไรออกเรียบร้อยนะคะ คุมแอร์ไว้นะทุกคนเพราะว่าถ้าฝนตกขึ้นมาอีกนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะเปียกเอาเนาะนี่นะคะก็จะคุมไว้ เอาพลาสติกคุมไว้ ของอะไรก็เก็บเอามาหมดเลยนะ นี่ ของก็จะเอาออกมาไว้ตรงนี้หมดเลยนะคะทุกคนฝั่งนั้นก็จะทำ เอ่อ ต่อหลังคานะคะเพราะว่ามันก็มีปลิวไปบ้างเนาะแบบแตกบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะซ่อมหลังคาฝั่งนี้ด้วยนะคะ วันนี้จุดคัดกรองโควิดไม่ได้ตั้งนะคะนี่เขาก็จะเอาเต็นท์ลง ก็จะอยู่ตรงนี้แทนนะคะ แล้วก็มาแจ้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะพี่ปองสวัสดีค่ะ นะคะ แต่ฝั่งเนี้ยอาจจะมีห้องอยู่สองห้องนะคะค่ะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ก็ จะมีห้อง เหมือนแบบเป็นคนละบ้านนะทุกคนตรงเนี้ย เนี่ย แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นบ้านเห็นหน้าต่างไหมนั่นแหละแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่างนะคะ อ๋อตอนนั้นเป็นห้องเก็บของเล็กๆเขาก็ทุบออกแล้วก็ทำเป็นบ้านแบบนี้นะคะคือแบบเป็นที่เรากินข้าว ที่ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยแล้วตู้เย็นอันเนี้ย คือยกออกมาเลยทุกคน ก็จะเป็น ห้อง เด็กๆเล่นอยู่ โอ้ของเล่นเยอะ นี่นะจะเป็น ตรงนี้แล้วก็เข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกนะคะตัดกัน โอ้ย <laughs> ก็จะเป็นแบบที่นอน ของพี่ชายนะคะพี่ชายมานอนตรงนี้ นะคะ ทำไมน้องไม่นอนกลางวันเนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้ออกไปไหนอะเนาะทุกคน ค่ะ ก็ต้นไม้อะไรก็เขาก็จะเคลียร์ในหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเรียบร้อยไปแล้ววันหนึ่งนะคะ แต่ว่า เมื่อคืนฝนไม่มานะคะทุกคนมีความโชคดีมากๆบรรยากาศที่บ้านเรา นะคะ ไม่ได้ออกไปไหนนะทุกคน น้องมิ่งดัมซิ่งแต่ว่าไม่มีรถดำก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหน ก็ อยู่ด้วยกันแบบ เป็น ตระกูลเลยแบบ บ้านเนี้ยอยู่กัน สองครอบครัวนะคะ แต่บ้านเนี้ยคือบ้านมิ่งแล้วแบบเหมือนอยู่ด้วยกันเลยนะทุกคนคือแบบ อยู่ด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย สดชื่น อันนี้พ่อก็ไปทำโรงรถอีกแล้วนะคะ อันนี้ น้ำมิ่งเก็บมาเนาะ มิ่งก็เลยแบบอยากชิมอ่ะ ก็เลยเก็บมาอร่อยนะทุกคน ก็ โอ้โหไฟก็จะติดอันนี้ก็เราก็จะซ่อมเป็นเป็นแบบนี้ก่อน นะคะ แต่บ้านเช่ายังไม่ซ่อมนะคะเราซ่อมที่บ้านคุณปู่ให้เสร็จก่อน ขอให้กิน กินเลยนะ อย่าตกเลยนะโอเคไม่ตกไม่ตกโอเค โอเค อยู่บ้านเปิดแมสได้แล้วนะคะ เมื่อกี้ไปมันต้องปิดแมสนะเพราะว่าคนอยู่เยอะมาก ก็ โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ทุกวันร้อนมาก เนื่องจากก่อนที่พายุจะมาคือแบบว่าอากาศมันร้อนมากเลยนะทุกคนคือแบบว่าออกไปแดดนิดนึงอะต้องวิ่งต้องวิ่งกลับเข้าร่มคืนอะคือมันร้อนมากๆเลยนะคะ จน อะไรล่ะ <laughs> ห่างหายกันไปหน่อยไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบ อย่าเพิ่ง ยังไงอะ <laughs> อย่าเพิ่งหายกันนะ <laughs> มันร้อนมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว เดือนหน้าก็เปิดเทอมแล้วนะคะ วันที่หนึ่งเดือนหน้านะ ก็จะได้เปิดเทอมแล้วนะคะ แต่ว่า ถามว่าจะได้ลงคลิปไหมก็ ลงนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบบาง บางช่วงบางวันที่แบบมิ่งว่างหรืออะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าไปเรียนกลับมาก็ต้องมีการบ้านนะคะทุกคน ซึ่งมิ่งมิ่งก็ไม่รู้ว่าชีวิตม.ปลายเป็นยังไงนะ มิ่งจะกำลังจะเริ่มชีวิตม.ปลายนะคะทุกคน มิ่งก็จะบอกพ่อแม่ว่าตั้งใจเรียนนะคะ ก็ไม่ได้แค่ตั้งใจเรียนให้เกรดดีนะคะ ตั้งใจเรียนให้เรารู้เนี่ย ให้ให้เนี่ย ให้เรารู้เนี่ยค่ะ ไม่ได้อยู่กับเกรดแล้วทุกคน เกรดอะถ้าจะได้เกรดอะแค่ส่งงานก็คือได้แล้วนะคะ แบบว่าถ้าเป็นงานอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราส่งโดยที่แบบ ส่วนมากนะทุกคนก็คือจะใช้การ copy มานะคะ อันนี้คือมิ่งไม่ได้อะไรนะ คือแบบ copy คือตัวอย่างของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเอามาดัดแปลงเป็นของตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่คือว่าจะให้เรารู้เรื่องรายละเอียดมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงถึงเขาจะเรียกว่าไปเรียนแล้วได้ความรู้จริงๆนะคะ มันเมื่อวานนี้มิ่งก็แช่น้ำโค้กไว้นะคะทุกคน แล้วก็มีขวดเล็กอีกสองขวดนะ เพราะมันเป็นคนที่เสพติดโค้กมาก ชอบมาก แต่ว่ามิ่งแช่ในช่องฟรีซแล้วมันแข็งอะทุกคน ก็เลยต้องรอ ทุกคน ขวดแตกสมอง ไม่รู้ อาจจะกระเซาะกระเซิงนิดนึงนะทุกคน เสื้อขาดเหรอ อ๋อไม่ วันนี้เราก็มาถ่ายคลิปกับแฟนนะคะ แฟนอย่าเล่นตัวสิ อยากเปิดตัวตั้งนานแล้วนะ มากับแฟนค่ะ <laughs> มากับแฟน มากับแฟน ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปหาพ่อด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อยกเสาแล้วนะคะ เราจะไปดูว่า ใกล้จะเสร็จแล้วก็อย่าตกอย่าตกนะอย่าตก ว่าจะยกเสร็จหรือยังอย่างนี้นะคะ โอเคเนาะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ